ใหญ่ที่บ้านนะครับ เราก็สามารถมาด้วยกันหลาย ๆ คนก็ได้นะครับ บางคนเนี่ยผมรู้ว่า อยู่ใกล้ๆบ้านใกล้ๆเด็กโรงเรียนเราเหมือนกันนะครับ ลองถามเขาดูครับว่า มาด้วยกันไหม ว่าการลดโลกร้อนเนี่ยสามารถทำได้นะครับ เชื่อมต่อได้กับทุกอย่างที่เราทำนะครับ นะเอาสัมภาระมาเยอะนะครับ เราก็มีรุ่นพี่ครับแน่นอนครับเรามีรุ่นพี่อำนวยการสะดวกให้ครับ
ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ใส่ใจวินัยจราจรนะครับ ซึ่งทางต้นแบบก็คือทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ได้เริ่มดำเนินการแล้วก็เตรียมงานมาประมาณ2 เดือนเสร็จแล้วนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ หลักๆก็คือเราต้องให้เกิดความสะดวกนะครับ ความปลอดภัยด้วยนะครับ คือ ถ้า พูดให้ตรงประเด็นเลยก็คือมาส่งบุตรหลานเนี่ย ด้วย ถึงประตูโรงเรียนนะครับ ด้วยความปลอดภัย แล้วก็ปีนี้ก็คือว่า ให้ครูบาอาจารย์พี่เลี้ยง หรือว่าโครงการ พี่รับน้องเนี่ย มารับ นักเรียนหรือรับเด็กเล็กของเราลูกหลานของเราเนี่ย ถึงประตูรถ คือเน้นย้ำนะครับว่า รับบุตรหลานหรือลูกหลานของเราหรือนักเรียนน่ะถึงประตูรถครับก็คือเราจะไม่รออยู่ที่ประตูโรงเรียนนะครับ เราจะ ตำรวจเองก็จะดูแลตั้งแต่ท่านออกจากบ้านระหว่างทาง แล้วก็ส่งรับส่งนักเรียนบุตรหลานของท่านเนี่ยเข้าสู่โรงเรียนด้วยความปลอดภัย คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องกังวลแต่ในการจราจรก็สามารถสร้างความสมดุลนะครับ แล้วก็ไม่ให้มีผลกระทบ ต่อการ สัญจรโดยรวม